เฮ้ยน้อง
เฮ้ย
เมื่อกี้ปาดหน้าพี่ไหมอ่ะ
อะไรครับพี่
โอ้ทำไมขับรถแบบนี้เนี่ย
ผมไม่ได้ปาดเลยพี่
ไม่ได้นะไม่ได้นะมาปาดหน้ากันอย่างนี้โอ้
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมแซงรถอะพี่
ไม่ได้ปาดหน้ากันอย่างนี้มันไม่ดีมันอันต้รายเวลาขับรถอะต้องระวังด้วย
โอ พี่จะเอาไงอะ
อ่า แล้วน้องจะเอาไงอะ ฮะ
โอ้ยอย่าให้อารมณ์ขึ้นนะพี่
เอ้ยทำไม
โอ
เนี่ยพี่ได้หมดเลยนะเออมาปาดหน้าพี่อย่างเงี้ยไม่ถูก
้ ศูนย์เก้าเองอยู่มาสู้เอสพันได้ไงพี่
ใช่เปล่าเอารถน้องราคาเท่าไหร่
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
รู้ไหมรถพี่ราคาเท่าไหร่ สองแสนสี่แปดสี่หมื่นแปดพัน
ไม่รู้ โอ
อ่า
้
รถพี่นี่สภาพสวยกว่าน้องอีกนะ
อยากได้ไหมล่ะเอสพันนะพี่
เราเปลี่ยนกันไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
ผมผ่อนหมื่นสองนะพี่
แล้วทีนี้พี่จะขับเอสพันปาดหน้าน้องบ้างทีนี้อ่า
โอ้ไม่กลัวหรอกพี่
ใช่ไหม
ผมแรงผมถ้าผมเปลี่ยน MT ศูนย์เก้า นะเครื่องผมอะ ซี พี สาม เลยพี่
ใช่เปล่า
ยกล้อง่าย
อี
ลองวะลองวะ
อ่าอ่าได้ได้ได้
โอ้โหมาปาดหน้าแบบนี้ผมไม่ได้ปาดนะ
น้องปาดหน้าพี่พี่จำได้โอ้ไม่งั้นพี่จะขับตามน้องมาเหรอ
เออ โหเท่เลยพี่
โอ้โหสปอร์ตจ๋าเลย เป็นไงเสียงโหดไหมรถพี่
ติดมือเลยพี่
โอ้เดี๋ยวฟังเสียงรถน้องบ้างนะ
ปัดคันเดี๋ยวผมขับปัดหน้าพี่เลยเนี่ยเออ
ใช่เปล่า
เข้าเกียร์ว่างก่อนพี่เข้าเกียร์ว่างก่อนเอาขาตั้งขึ้นด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เข้าเกียร์ว่างก่อน
เซ็นเซอร์ผมเยอะนะ S พันน่ะ เออสี่สูบอ่ะ เออยิงด้วยนะพี่
โอ้ยสุดยอดอ่ะตัวพัน
เออเอาไหมล่ะ
เฮ้ยงั้นเราแลกกันดีกว่า
ได้ดิของผมออกฟรีดาวผ่อนหมื่นสองผมซื้อม้วนห้าปี
อ่า โอเคโอเค
ราคาสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอเค
ของพี่อะราคาเท่าไหร่
อันนี้สองแสนสี่หมื่นแปดพันบาท
ฟรีดาวเหมือนกัน
ฟรีดาวผ่อนหกพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทเอง
อ่า
ฟรีดาวโหสุดจริง
อืมโอเคงั้นถือว่าที่พี่อ่าที่น้องปาดหน้าพี่เราหายกัน
โอเคพี่
อ่าเดี๋ยวพี่เอาคันนี้ไปนะ
ขอบคุณครับ
โอเคเจอกัน